โอเคครับผมวันนี้ก็มี เจ้าหน้าที่อุทยานนะครับผมมาแล้ว เป็นของอุทยานใช่ไหมครับพี่ ท่านรองมาแล้วยัง รองอุทยานนะครับ
อยู่ข้างหน้า
เรายังไม่เข้ามาใช่ไหม แกจะเข้ามาอยู่ใช่ไหมครับ ไม่บอกนะ
ไอ้ส้ม ไหน ไงเข้ามาตอนไหน
ไม่รู้
ดิวไว้ก่อนเลยจะโดนอะไรนั่นน่ะ
แต่ว่าบอกว่าจะเข้ามาไหม ได้บอกไหม
ไปดิวไว้ก่อนเลย
แล้วพวกพี่มากันกี่คน
ว่า
อ่ะนี่นะครับผมก็ตาม นัดหมาย เอ่อน่าจะมากันสิบสิบเป็นสิบอยู่นะครับ อุทยานทุ่งแสลงหลวง นะครับมาเก็บภาพแล้วก็มาเก็บขยะช่วยนะครับผม
ที่จริงมีห้า
อ่า
ผม
นี่เลย
หนึ่ง สอง ของเพชรดำ นี่ไง ประจำการต้อง เราสมมุติว่าพี่สวัสดี
สวัสดีครับผม
แหม เอฟ ซี เหมือนกันนะเนี่ยประจำการอยู่นี้ตลอดเลย
ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี มาอีกแล้ว
บอกเขา
เดี๋ยวเลขทูบอยู่พึ่งนะครับทุกคน ก็มีหลาย หน่วยงานนะที่เขาเข้ามานะครับผม
แล้วเอาทูบไปปัก
อันนี้เป็น
โดนเชือกป้ายหาง
อ่าตรงนั้นแหละผม
นั่นน่ะป้ายป้ายที่ที่เขาบอกว่าปักธูปตรงนี้แล้วก็ธูปไปปักเชือกที่เขา
มีคนแกล้งผมมีคนแกล้งผม อืม เออมีคนแกล้งผมครับ
เออปักเชือก
สงสัยจะโดนหมั่นไส้แล้ว
ไอ้กระถางนี่พี่เขาเป็นคนหาสร้างมาแล้วมั้ง
อ่ะ
ใช่ไหมพี่
ครับ
กระถางปักธูป
เจ้าหน้าที่อุทยานเข้ามากันกี่คนครับเนี่ย นะ เดี๋ยว เดี๋ยวกำลังคุยกันอยู่ ขออนุญาตซูมกลับก่อนนะครับทุกคนนะ จะได้ถาม เจ้าหน้าที่อุทยานมากันกี่คนครับเข้ามาครั้งนี้
ดูดูแลอยู่
ยี่สิบกว่าคน
ผมไม่ได้มาผมก็ตามพี่อย่างเดียวเลยเนี่ย
ท่านรองท่านรอง ท่านรองธีรายุเข้ามาไหม
นี่ครับ
อ้าว ผมนึกว่าอยู่ข้างหน้าโอ้ยังหนุ่มอยู่เลย
ไม่เพราะว่าตอนเนี้ยผมอ่ะ ก็เดี๋ยวเนี้ยเจ้าที่งานเข้ามาน่าจะเกือบยี่สิบคนเนาะเพื่อเข้ามาช่วยในการ ทำความสะอาดในส่วนเนี้ยนะครับเพราะว่าต้องต้องลาพวกนี้ออกไป
ตัวผมได้ไหม
อืม ครับผมก็ดีครับผม
ไม่งั้นเนี่ยผมดูแล้วก็ ผมเอาป้ายมาจะติดป้ายด้านหน้าเรื่องกฎระเบียบในการต้องห้ามทำต่างๆนะครับในการเข้ามาเยี่ยมชมเนาะ
ครับ
ไม่ใช่เพื่ออะไรก็เพื่อรักษา
เดี๋ยวผมนิเวศอ่าใช่เข้าใจ
ตามธรรมชาตินะครับ
ยังโชคดีนะวันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ วันที่สิบ สิบสองเยอะมากเยอะมาก
ใช่ครับก็จะมีจุดบนพื้นดินอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องเก็บออกเยอะ บอกแล้วบอกอีกครับไอ้ตรงพื้นน่ะ <laughs> จนบอกไม่ไหวติดป้ายแล้วก็แล้วเหมือนเดิม
เออนั่นแหละครับ
แล้ววันนี้ผลการประชุมเบื้องต้นเป็นยังไงครับ
ผลการประชุมเบื้องต้นนะครับก็เดี๋ยว อาจจะต้องปิดพื้นที่ชั่วคราว เนาะตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกาเป็นต้นไป
พฤศจิกาอ๋อต้นเดือน
ใช่ปิด ปิดเพื่อ ปิดเพื่อหาแนวทางการพัฒนาต่างๆร่วมกันนะครับระหว่างอุทยานระหว่างเอ่อองค์การบริหารส่วนตำบลเด็กน้อยอะไรพวกเนี้ยนะครับเราก็จะพัฒนาเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นด้านที่จอดรถนะครับห้องน้ำห้องสุขา แล้วก็ที่ตั้งร้านค้าชุมชนของพี่น้องเนาะจะได้
จะต้อง
ก็จะได้
ประชุมใหญ่กันอีกทีหนึ่ง ใช่ไหมครับ กับ พื้นที่เนาะ
ใช่แล้วก็ต้องหาที่ที่ให้เขาไปขายของให้มันเป็นระเบียบ แล้วจะได้มีห้องน้ำห้องบริการอะไร
แล้วจะติดป้ายปิดวันไหนปิดวันที่สามสิบหรืออะไรไหมหรือว่ายังไง หรือเริ่มติดวันที่หนึ่งไหมเพราะว่ามันต้องติดป้ายไว้บอก
อ๋อต้องปิดก่อนครับ
อ่า
อาจจะเป็นสัปดาห์หน้า
อืม เขาจะเริ่มติดแจ้งไว้เลย
สวัสดีครับ ครับ ใช่ครับ
โอเคเมื่อสักครู่นี้ก็คุยกับ อ่าเดี๋ยวผมลงขึ้นใหม่นะครับทุกคน มันมีปัญหาอะไรผม เมื่อกี้คุยกับ ท่านรองนะครับผมรองอุทยานทุ่งแสลงหลวง นะครับก็มีข่าวข่าวอะไรล่ะ อ่ะเรียกข่าวร้ายแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มปิดปรับปรุง นะครับผมวันที่หนึ่งพฤศจิกายน นะครับ โอ้ท่านรองนี่ดูหนุ่มมากเลยนะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยคุยใหม่ทีนึง โทรหาท่านตอนไหนก็ได้หรอก เน็ตไม่ค่อยดี สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็ได้คุยกับ อุทยานเบื้องต้นนะครับผมกรมการปกครองก็เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจโดยทั่วกันนะครับผม จะมีการปิดปรับปรุงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ วันนี้ผลประชุมออกมาแล้วนะครับ ผลประชุมออกมาแล้วนะครับผม
เขาขยะด้วย เก็บแล้ว เก็บแต่ขยะดีกว่า ตรงนี้ผมว่าไม่เหมาะครับ
ต้องตอนสมมติค่ะถ้าสมมติได้เย็นตอนเย็น
ใช่
หลังจากสมมติว่าที่นี่
คนหมดแล้วคนเบาละ
ถ้าเกิดว่า ปกติแล้วเจ้าหน้าที่ที่เนี่ยก็เป็นเอาตามระเบียบเนาะ
ครับครับ
ก็จะปิดประมาณ
ใช่ใช่
ถ้า พาคน
ครับครับ
ไม่มีระหว่างวัน
ใช่ใช่
ว่าสี่โมงนี่คือห้ามคนเข้าละแต่จะทยอยเอาคนออก
ใช่
ถ้าสี่โมงครึ่งยังมาเดี๋ยวมันจะยิงไปถึง
เพราะว่าเพราะว่าวันนั้นหนูขับรถมาหกโมงครึ่งอ่ะ
ยัง
ยังยังมีทุ่มทุ่มนึงนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ ยิ่งมีคนมาไม่เพราะว่ามัน มันก็อันตราย
ก็เส้นทางเนี่ยผม อนุโลมไปได้เส้นทางนี้ฝั่งนี้เนี่ยผมไม่
ทางเดียวก่อนเนาะ
ครับครับ
จะได้บริหารจัดการ
ใช่มันจะได้จัดระเบียบแล้วก็หาแนวทางพัฒนาเส้นทางให้มันถูกต้องก่อน
เดินมากิโลนึง
แต่ช่วงนี้สูงสุดก็ทุ่มหนึ่งนั่นแหละครับ ที่ยังมี
แต่ว่ามันมืดไวนะหกโมงมันก็มืดแล้วนะ
ก่อนค่ำก่อนค่ำ ออกจากป่าก่อนมืดเดี๋ยวจะอันตรายแล้วการช่วยเหลือมันจะยาก
เผื่อเผื่อฝากพี่ช่วยช่วย
ประชา
สัมพันธ์ประชาสัมพันธ์ให้หน่อย
ถ้าอยู่ประจำก็บอก
ติดติดติดเวลาปิดเปิดไว้ด้วยเลยก็ดีครับป้ายป้ายปิดเปิด
น้องแท้คนที่มาอยู่เก่งน้อยไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เออเดี๋ยววันวันจันทร์เนี่ยเขามีประชุมทำแผนที่อบต เดี๋ยวเราบอกพ่อค้าแม่ค้า
เผื่อ
ได้
ให้มาประชุมด้วยกัน
ครับ
เราจะได้วางแผนด้วยกันจะทำอะไรเนาะ
ครับผมได้ได้
ในทิศทางเดียวกัน คือเรื่องความสะอาดเราจะได้ช่วยกันดูแล เส้นทางและเวลาอะไรต่าง
ครับผมได้เลยครับเดี๋ยวผมแจ้ง
เผื่อพี่พี่จะรบกวนว่าเราอะช่วยประสานน้องคุณนายด้วยไหม ได้ไหม
ได้ได้
อ่าเพราะเพราะเผื่อจะได้มันมันมันจะได้เป็นแนวทางเดียวกันเพราะว่าเราจะได้ให้ข้อมูลด้วยกันอันเดียวทางทางเดียวว่าควรทำยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับเนาะ
เพื่อนกันอยู่ ได้ได้ครับ ได้ครับ
เผื่อช่วยประชาสัมพันธ์
ได้ครับ
เพื่อเผื่อนักท่องเที่ยว
อ่าครับผม
เพราะว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นมันจะมันจะติดลบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดมันมี
ประชุม ประชุมประชุมชาวบ้านเนี่ยก็คือวันจันทร์หน้าใช่ไหม
วันจันทร์ครับสักเก้าโมงนะที่อบตห้องประชุมของเราเนี่ย
ครับ
ก็บอกไปด้วยแล้วพอเราเจอก็บอกไปด้วย
ครับ
คนเกี่ยวข้อง ไปจะหาแนวทางหาช่องทางที่รองรับนักท่องเที่ยวหรือว่าจัดระเบียบ
ครับ
เกี่ยว แค่นี้เดี๋ยวผมโทรบอกให้
ปกติแล้ว คนมาประมาณเท่าไหร่
ทั้งวันเลยครับ
ไม่คนวันหนึ่งประมาณกี่คนได้
มีสถิติไว้ไหม
ถ้าช่วงนี้เป็นพันเลยครับ
เอาไอ้นี่กดไว้นะ
นับด้วยสายตาก็เข้าเข้าออกออกใช่ครับมันเยอะ
พี่จะส่งไอ้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผม add ไลน์ผู้ใหญ่เดี๋ยวผมส่งให้ อ่ะครับ
ช่วง สิบหกนาฬิกาเนี่ยก็ยังไม่ได้เบานะครับคนก็จะมาอีกชุดหนึ่งอะไรเงี้ย
เพราะว่ามันเป็นช่วงเลิกงาน
อ่าประมาณนั้น
พอเขา
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ต้องมาจนเกือบมืดนั่นแหละ
ใช่ครับ
ช่วงนี้มืดไวหกโมงก็มืด
คนละแวกนี้แหละพอเลิกงานปุ๊บแล้วมามาเจอกัน ช่วงห้าโมงเย็น
ส่วนใหญ่ถ้ามาจากต่างจังหวัด
นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวให้
บางทีก็ถาม
ผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะรู้รู้จักแต่
โคราช
ท่านรองอุทยานนะครับส่วนท่านอื่นก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ เออส่วนอีกท่านหนึ่งผมไม่รู้ เป็นอบจหรือเป็นอบตผมไม่ทราบ นะครับเพราะใช่ไม่คนไม่ใช่คนในพื้นที่ นะครับ
ไปขยายความแสดงความคิดเห็นในวงกว้าง
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่ะก็ให้ทุกคนดูประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวย้ายนะครับผมไปหาท่านหินงูยักษ์
กัน
อ่ะ เดี๋ยวผมไปสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งไม่ยากนะครับผม เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง
แต่ที่ถึงน้ำจะดื่ม
ให้ทุกคนดูฝั่งนี้
ครับครับเย็นมาเย็นไว้เลย
ไปไหนครับ จะไปไหมครับ
เนี่ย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 ครับตรงนี้ เนี่ยเนี่ยครับ
เดี๋ยวก็จะกลามไปเรื่อยครับ
เห็นเห็นเห็นเลยเห็น
แค่นี้พอแล้ว
ครับ คล้ายๆกัน
ผ่านมา ผ่านมาเจอหลายก้อนนะครับ
ใช่ เป็นซันแพ็ค
จริงๆธรรมชาติของซันแชทนะคะไม่ได้มีแค่
อันเดียว
เจอมาตลอดทาง
เพราะว่ารอยเลื่อนที่มันเป็นช่วงอายุที่ต้องใหญ่ เพราะว่า ก็คือซันเซ็ต
มันยาวไปนู่น เดี๋ยวลองไปขบวน ผู้ใหญ่ ไม่ได้ยอมเออ
ไม่มีที่ไหน บ้านยายจันบ้านยายจัน มีหลายตัว ใช่รถสีเดียวกัน ใช่แล้วมีตะกร้าสีชมพูวางอยู่นะ ตรงนี้แหละ